สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะแม่ดากำลังจะไปใส่ปุ๋ยนะคะ ต้นไม้ดอกไม้นะคะ มีใครเรียกเนาะ เอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้า ใครนี่
คนสวย
เอ้า ไปจังใดมาจังใดนี่
เอาอันแพรโทรบอกป้าวะที่เฮาหน้างานมื้อนี้ป้าวะเฮามาเลยบอกแม่ด่าว่าคือพักหมองเลย
ก็เขาเตรียมพร้อมแล้วนะ
ว่าให้พักที่ไหนคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มาดูสิ มาดูก่อน มาดูก่อน ไปเดินไปดู บ้าน มาฮอดแต่หึงบ่
ป้าเมื่อกี้นี่
บ่
จอดแล้วก็ย่างหาย่างหาแม่ดา
อ๋อ ดีนะที่ลงมาจากข้างบนแล้วไม่งั้นก็คงไม่เจอ
ก็สิโทรหาป้าอีกคือเก่า
อ๋อบ่แม่นป่าอยู่ออฟฟิศนี่บ่
อยู่นี่บ่
เดี๋ยวเบิ่งนุ
อยู่บ่
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเด้อ ว่าป้าอยู่นี่บ่เพราะว่า แม่ดาเพิ่งลงมาแต่ข้างเทิงไปหดน้ำผักมา
ป้าว่าหลังสีขาว
เออ นั่นเด้น่ะรังสีขาวนะ
หลังเรือ
นั่นเด้น่ะ
สุดสุดคุณบ่
บ่แม่นสุดนั่นห้องครัว
ห้องนะ
อ้าว
พี่อยู่มาวันที่สิบสี่สิบห้าบ่
เออ ใครเนาะมานั่งยิ้มอยู่ตรงนี้เนาะ ลูกสาวใครมานั่งรออยู่ตรงนี้
หนูไม่มีที่อยู่นะ
ฮะ
หนูไม่มีที่พักนะ
น้องลี่ขึ้นมามาเลย
เอ้ยพี่ว่ามาวันที่สิบสี่สิบห้า
บอก
พี่ถือกระโสดมานำเดียวโมแล้วนะจะไปวันที่สิบสี่สิบห้าติดงานแต่งผู้เหลือพี่บนนะไม่ได้บอกแม่ดาบอก
ไปงานแต่งที่เลยเธอ
เอ้า
ไม่รู้เรื่องเลย
ลูกกับแม่คุยกันสักครั้งไม่มี
ไม่เคยคุยกันเลย
โอ้ยเนาะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ไม่คุยกันเลย
<laughs> คือยังมาแท้ผู้ใดว่า <laughs> เอ้ยแอนปะ
แอนแอน เอาอันอันอัน
จำคอยได้บ่
จำได้ พี่แอนคนสวย
เอาหูพากันมานั่ง ถ่ายอะไรตรงนี้
นั่งหลบแดดเย็นๆนี่
โอ้นั่งเย็นเย็นบอก
สวัสดีค่ะ
นั่งหลบแดดเย็นๆนั่งใกล้คนสวยก่อน
โอ้ยนั่งใกล้คนสวยก่อนบอก
ลูกกัน แล้วพี่แอนอ่ะไม่เตรียมที่ โอ้กลางเต็นท์
อ้าวกางเต็นท์นอนที่เย็นสบาย
เออ พี่แอนก็ยังสวยเหมือนเดิม
ยังไงสบายดี
อืม
สบายดีมากค่ะ
กางเต็นท์นอนสบายสบาย
อ๋อนี่นี่เรามานั่ง <laughs> มา
อุ้ยมีเสื้อทีมด้วยเพิ่งสังเกต
มาอีกคน มานั่งอีกคนนึง
โอ้ ดูไม่เสียที่พัก
ใคร ใครอยู่ที่วังปู่จะต้องมีเสื้อวังปู่
โอ้โห
เบอร์มี่ละ
มันเป็นเสื้อทีม
เฮ้ยมีเสื้อทีมนะ
โอ้เสื้อทีมเสื้อทีม
ไม่เป็นไรเขามีขายอยู่นะ
ไม่ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเฮ้
พี่ขายแม่ดา
เออเขามีขาย
ย เขา
แม่ดาขาย
อยู่นะเออ
เขาเขาอยากได้แบบโปรโมทก็มี
เรือ เออ ไม่เอาแบบขายเสียแบบฟรีสิ
อ๋อไอ้ ดุดหนุนเออ
<laughs>
ได้โอ้ยดีใจกับบ้านหลังใหญ่ด้วยนะ
อุ้ยเขามีโปรด้วยนะ เขามีโปรด้วยนะ
ขอบคุณค่ะพี่แอน
ดีใจกับบ้านหลังใหญ่มาก อืม
อันนี้ค่ะ
เอออันนี้รถคันเก่ารถคันใหม่
คิดว่าจะมาอยู่กี่ปี
คันใหม่
คันใหม่
โอ้ยแค่มาเอ็ดองค์น้อยเดี๋ยวก็สิกลับไปก่อนแล้วก็สิกลับมาใหม่
อุ้ย โอ้โห
มาถามป้าวะ ป้าว่าข้างหน้าน่ะป้าคือแบบว่าถ้าคือลุงออกมาก่อนอย่างเอ็ดประมาณนี้นะแต่ว่าคือมันเอ็ดองค์ที่เอ็ดผ่านไปแล้วก่อน
เดี๋ยว อ๋อ
แม่ย่า อุ้ยปู่จะมีแม่ย่าแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวจะเลยทุกคนก็จะมีคู่แล้วกันนี้
<laughs> อยู่เมืองไม่เมื่อยมานานเลย
เออ แต่ละคนก็จะมีคู่แล้วกันนี้
<laughs>
อาเฮาใส่หัวแล้วงอน
จะมีแม่ย่าแล้ว
อืม
แต่ว่าแพทย์เรียนเอ็ดห้องป้าแล้วแพทย์สิขึ้นไปเหนือก่อนสิไปเหนือใช่แล้ว
โอ
แล้วก็จะล่อง้ใต้
จะขึ้นเหนือเลยบอก
แม่
อืม แล้ว
ตายตายได้ไปแล้ว
อันนี้อันนี้อยู่จังหวัด
อันนี้อยู่เจ็ดอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยว
อืม รถคันใหม่
ใช่
อืม
อยู่อาทิตย์หนึ่งจะทันไหมเนี่ยคะน้องวีจะมา
ท่านเลยพี่มาวันที่สิบสี่สิบห้า
อ้าวก็อาทิตย์หนึ่งวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ว
ในวันที่สิบเอ็ดสิบสองสามสี่ท่านอี
ก็ครบอาทิตย์หนึ่งพอดี
อีสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าว่าท่านครบอยู่
<laughs>
สี่อีกสามสี่หมื่นพี่ก็มาแล้ว
น่าจะมาพร้อมกัน
เออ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 
ไป ทักบอกเราอยู่แต่ว่าเอ๊ะติดงานแต่ง
แต่งผู้ใดเนาะแต่งไผเนา
อืม
คุยลูกลูกกับแม่มาคุยกันจะเทื่อเลยเนี่ยนะ
ะ ไม่คุยกันเลยบางที่ลูกโทรมาแม่ก็ไม่ได้ยินบางที่แม่โทรไปลูกก็ไม่ได้ยินก็เลยไม่ต้องคุยเลยเลย
อืม
คุยกันเลย
อันนี้ อันนี้อันนี้ แขกผู้มาเยือนพามานั่งพามานั่งอยู่มุมนี้บอกแขกผู้มาเยือน
ได้ไหม
อ่ะ
ได้ไหม
เอากุญแจห้องปะ
ไป ไป
รอเข้าห้องหรือว่ารอ รอเข้าห้องค่ะ
โห
เปิดตัวรถคันใหม่
รถคันนี้คุ้นๆนะ
ทีมงาน
เอ้า มีอะไรอยู่ข้างใน
อะไรอยู่ข้างใน
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
โอ้ รู้เลยรู้เลยว่าอะไร
จำปาจะมาทักเพื่อนใหม่เหรอจำปา
เป็นปุ๊กับสีทำความสะอาด
อ๋อ เพราะว่าอะไรนะ
ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วรอ ให้เลือกห้องให้เลือกห้อง
สร้างปั้นนะคะสร้างปั้น จะมาปั้นแม่ย่านะคะเพราะว่าที่
อุ้ย
ที่ทำ โครงไว้แล้วนะคะทำโครงไว้แล้ว
ให้เลือกห้อง มีสองห้องให้เลือก
แต่ว่ายังไม่ได้ มานะคะ
อ่าไปดูไปดูไปดูอ่า
โอ้ยไปดูครัวนะ
อืม
สามารถปิกนิกมามงมาม่า
ไม่ได้เจอกันนานเลย
เขาลืมเอาเชื้อเออลืมเอาน้ำมาทำมาไว้
ไม่ได้เอาน้ำมาแช่
อันนี้เป็นเป็นเอาไว้ต้อนรับแขกบ่
อืม
แมน ถามแม่ดาแม่ดาเคยอยู่
แม่ดาตรงนี้สร้างไว้ทำไมไว้ต้อนรับแขกบ่
คะ ไหนก็ก็เป็นครัวนี่แหละใครมาพักก็ทำกับข้าวได้
เหรอ
ยกยกจากหน่อยต้องไฟแรงจาก
อ่า
ได้ได้ได้
หน่อย
นี่ไงก็ทำสามารถทำกับข้าวได้แต่ว่ามีเตาแก๊สไหมล่ะ
ถ้ามีแก๊สปิกนิกก็ทำได
เอ้อ
มีอ่างมีอันนี้ก็
เออ
โอ้ยถึงแล้วไปเอ็ดน้ำ
ทำ
มีครัว
แม่ดาไปเลย
เอ
ไปเอ็ดครัวไปเห็ดอยู่ครัวกับแม่ดา
้ ยไปเฮ็ดอยู่พุ่นหลามันจังม่วน
แค่เอ็ดกับข้าวได้เถอะแม่ดาเอ็ดสุดกิน
บ่แม่นข่อยสิท่ากินฝีมือเจ้าได
เอา
รอกินฝีมือคนสวยคนแก่
เดี๋ยวนะ
คนแก่ทำมันไม่อร่อย
โอ้ยแม่ดาเอ็ดกับข้าวเซ่
เดี๋ยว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 มื้อนี้เด้อให้เจ้าเข้าครัวเด้อข่อยสิเก็บผักให้
ฮะ แม่ดาเธอเอ็ดกับข้าวไม่เป็น
ข่อยสิเก็บผักให้แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ด
แม่ดา
ฮะ
เธอโลพักเป็นอย่างเดียว
เออนั่นล่ะ
เออไปโละพระไปโละพระเลย
ก็ได้ไปโละผักนั่นล่ะ
ไปโลพัก
สรุปแล้วเอาห้องแรกใช่ไหมนี่
เออ
เอาห้องนั้นแหละ
โอ
เอาห้อง้ไหน
ใส่ห้องน้ำ
ใช่เอาห้องไหนให้หนูก็เอาห้องนั้นแหละ
ถ้าถ้าเอียงมันสำรวจกับเอื้อนไอ้สร้างมืดเด้อ
อืม
โอ้มีสั่งประจำ
มีช่างประจำวังปู่เด้
มีช่างประจำเด้อ
อ
อืม
แต่อะไรกุญแจเอาให้เออนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
พริกก็อยู่หลังบ้าน
กุญแจเธอเธอถือเลยบอก
อ๋อกระเพวนอนกระเพวถือ
โอเคค่ะ
นอนถือห้องนี้
อ่าเออเอา
หนูได้ห้องแล้วค่ะหนูได้ห้องแล้ว
อืม
เผื่อมีอะไร
ค่ะหนูได้ห้องแล้ว
อืม
ส่วนตัว
หนูได้ห้องแล้วค่ะ
<laughs>
กี่ปีกี่ปีก็ยังเหมือนเดิมเนาะยังไม่แก่เลยนะ
ห้องน้ำไปดูซิห้องน้ำ
ว้ายแม่ดาปากหวาน
ยังเด็กเหมือนเดิมเลย
แม่ดาปากหวานมากไอวิวมีมาเนี่ยเหงามากเลย
เอา
เออ
โทรไปบอกไอวิวมามื้อนี้ก็ได้
เออเนี่ยโทรโทรไปเลย
อืมเอา
จะได้มีแต่เสียงหัวเราะ
คิดถึงบักวิวแล้วตอนนี้
<chuckles>
ฮัลโหลมาเดี๋ยวนี้ป้าทาอยู่ป้าเลี้ยงแล้วสิ
อืม
ป้าไม่ได้เว้าดอกเพียงเว้า
อืม
<laughs>
โอ๊ยทำไมอยู่กันแค่สี่คนน่ะ
อุ้ยอยู่เยอะอยู่
เหรอ
เขาติดภารกิจ
อันนี้เขาไปเขาไปนี่
พาป้าไปบ่
บอไปเฮือนแม่ยุพิน
อ๋อ
ยาชิมืด
อืม
เขาก็มีงานรับอยู่ตรงนั้น
อ๋อเอาป้าไปสิเหรอ
ป้าก็อยู่เฮือน
เพิ่นนะ
แม่นเฮือนหมาเห่าเลยน้ำมนต์เล่นบาสอยู่นะ
<chuckles>
อ๋อน้ำมนต์อ๋อมีได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
มาเมื่อกี้
กลับมาแล้ว
โอ้มา
เลิกเรียนแล้ว
นี่โชเฟอร์นี่
มาฮอดเมื่อกี้
เออ
เออ
นี่ก็ยังว่าป้าดาว่าเอากุญแจก็บอกกุญแจอยู่ร้านคือบ่เอาไปให้คือ
โชเฟอร์เพิ่งมานี่
เออยังมีเท่นไปหาป้าเลยป้าสิออกมาบ่ย่านหมากัดวะ
ดา บอมาขังไว้แล้ว
ไปแม่เข้าไปหาแม่
ไปที่ละใครจะไปหา
เดี๋ยวแพ่ขนของลงแล้วพางยางไปหาป้าเด้อ
เออเออเออ
เออโอเค
โอเค
ไปสิไปช่วยขนสิไป
เออเอา
ก่อนคำคำ
ช่วยขนมีอะไรบ้าง
มีหยังซอย
ก็ได้
ไม่มีค่ะไม่มี
มีหยังซอยคน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอถามนิดนึง
อืม
จ้ะ
อะไรอะไรก็พร้อมหมดแล้วทำไมไม่มี
ไม่มีอะไร
สักที
โอ้ไปจะไปเอาพี่ท่านจะเอา
เออ
อ๋อ
พี่ท่านจะได้
อืมอืม
อ๋อ
แม่เป็นหนี้หลายอยู่ต้องใช้
คุณบ่สี่สิบบ่
อืม
โอ้สี่สิบมันก็พูดแม่ดา
เอาก็เว้าเพื่อไว้เนาะก็ว่ายังบ่อยากได้
อืม
ก็ไม่เกินสามสิบมั้งไม่เกินสามสิบดอก
บ่
แม่นแต่ว่า แต่ว่าสองสามปีนี้ขออนุญาตใช้หนี้ใช้สินก่อน
โอ
บ่แม่น้ สมมุติว่าตอนนี้ยังไม่อยากได้แต่ตอนที่เราอยากได้แล้วมันไม่มา
มาได้มา
เออ
ตอนที่อยากได้ก็บ่มาอีหลีล่ะ
<laughs>
อีหยังนี่
ข้อยก็งงก็แม่ดาอยู่เดี๋ยวนี้
ป้าดา เออแม่ดานี่
ข้อยก็เลยถามต่อบ่ได้
อ้าวแม่ดาถามว่าจะเอาลูกตอนไหน
เออนั่น
เออ
แล้วหนูบอกว่าหนูยังไม่อยากได้
แหละ
เดี๋ยวรอสักคราวก่อน
ยังไม่พร้อม
ใช่ อัน
อืม
อุปกรณ์มันก็พร้อมอยู่แต่ว่าเงินมันบ่พร้อม
จ้าเข้าใจอยู่เนาะ
อืม แล้วบัดนี้ตอนที่เราพร้อมอยากได้แต่มันไม่มีแล้ว
ใช่เราก็ต้องทำเอาตัว
อืม อ
ต้องขยันนิดืนึงแล้ว
ม เอาทีเดียวสี่เลยเนาะ <laughs>
<laughs>
อ้าวไปไปไปเดี๋ยว
ไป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 ขนของขนของ
ของโอเคค่ะ
นี่ไงขับมานี่เลยขับมาจอดนี่เลย
โอเคค่ะ
เออ
ไม่มีห้องน้ำเลย
อ่ะมาถึงแล้วนะคะทีมงาน
ช่างปั้นมาถึงแล้วนะคะ จะมาปั้นคงแม่ย่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแม่ดาก็ มารดน้ำนะคะ เอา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  มารดน้ำต้นไม้ ต้นแก้วเจ้าจอม
แม่ดาปลูกเหรอต้นแก้วจอมจอมน้อยน่ะ
ฮะ แม่นต้นนี้เนี่ยแม่ดาเป็นคนปลูก
ออกดอกล่ะเบิ่งแน่อื้อ
กำลังออกดอกเนาะ
ต้นดอกก็ออกดอกคือเดียว
มันมีกลิ่นหอมไหมไม่มี
ไม่มีแต่ว่ามันมันมันเป็นไม้ที่แบบว่าเป็นพุ่ม
มงคล อ๋อ
เป็นพุ่มงามโซดอกโซเบอร์
อ๋อ แต่ถ้าดอกมันเยอะกว่านี้มันก็จะงามเนาะ
ใช่ ถ้ามันต้นต้นใหญ่ ใหญ่กว่านั้น ใหญ่ประมาณ
เออ
ใหญ่กว่านั้นลำต้นมันประมาณเนี้ยต้นละสามสิบเมตรเลยนะ
บอสอันนี้ก็ต้นมาห้าพันได้เนี่ย
อันเลยห้าพัน
นั่นเด ป้าอ้วนซื้อมาห้าพันได้นั่นน่ะ
คือได้ถือแท้
แม่นบ่เข้ามาปลูกให้นะห้าพัน
โอ้ได้ถือก็บ้านเฮาบ้านเฮาต้องมาเจ็ดพันหมื่นสองต้นนี้นะ
อ๋อ ไปไปซื้อเลย
อยู่เพื่อนอยู่ทางบ้านแถวขายต้นละหมื่นสองหมื่นสาม
บ่โอ้พี่ยูโรพี่ยูโรพาไปซื้อเขามาปลูกให้ต้นละห้าพัน แต่ต้นนี้ก็เดี๋ยวก็โตแล้วนี่
แม่ดาเปิดแอร์ได้ไหม
เปิดเลยจ้า เขาไม่รู้ว่ามาเขาก็เลยไม่ได้เปิดรอ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ